สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ New Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถใหม่ใหม่ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ของรถที่น่าสนใจที่สุดในตลาด วันนี้เราจะพาไปชม Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตที่ยังคงดึงดูดทุกสายตาด้วยสมรรถนะสูง การออกแบบที่สวยงาม และเทคโนโลยีทันสมัยไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถสปอร์ตหรือแค่สนใจรถใหม่ๆรีวิวนี้จะให้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ อาร์ แปด รุ่นใหม่นี้โดดเด่น Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหราและสมรรถนะที่รุนแรง การออกแบบภายนอกดูโฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์ เส้นสายคมชัดทรงกว้าง และเตี้ยพร้อมกระจังหน้าใหญ่ที่โดดเด่นบนท้องถนน การออกแบบอากาศพลศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องสวยงาม แต่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมรถที่ความเร็วสูง ไฟหน้าเลดพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบลายเซ็นช่วยเพิ่มความทันสมัยและมองเห็นชัดเจนด้านหน้า ส่วนด้านหลังมีดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียคู่ที่เน้นสมรรถนะ ตัวรถสามารถเลือกสีและตกแต่งตามสไตล์ส่วนตัวได้หลากหลาย ขุมพลังของ Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Audi ด้วยเครื่องยนต์ วี สิบ แบบดูดอากาศธรรมชาติที่ให้ความเร้าใจและเสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง เครื่องยนต์ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูง ทำให้รถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่กี่วินาทีสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสูงสุดมีแพ็กเกจเสริมที่เพิ่มกำลัง ปรับแต่งช่วงล่างและสมรรถนะการควบคุม อาร์ แปด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควาโทรของ Audi ทำให้รถควบคุมง่ายและมั่นคงทั้งบนทางตรงและโค้ง เกียร์เป็นแบบ Dual Clutch อัตโนมัติ ให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือเปลี่ยนเกียร์เองผ่าน paddle ที่พวงมาลัย ช่วงล่างถูกออกแบบเพื่อสมดุลทั้งความเร็วและความสะดวกสบาย ระบบช่วงล่างปรับตัวได้ช่วยปรับความแข็งตามสภาพถนน ทำให้รถเหมาะทั้งขับสนุกบนเส้นทางคดเคี้ยวและขับสบายในเมือง ภายในห้องโดยสาร Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความหรูหรากับการออกแบบเน้นผู้ขับขี่ เบาะนั่งโอบกระชับทำจากวัสดุพรีเมียม รองรับร่างกายขณะขับขี่เร็ว Audi Virtual Cockpit เป็นหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลความเร็วการนำทางและข้อมูลสมรรถนะคอนโซลกลางมีระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่าย รองรับหน้าจอสัมผัสสั่งงานด้วยเสียงและเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบเสียงคุณภาพสูงและไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเพิ่มความหรูหรา แม้เป็นรถสมรรถนะสูงก็ยังมีพื้นที่เก็บของเพียงพอ ทำให้ใช้งานได้จริง ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญใน Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ช่วยควบคุมรถและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ฟีเจอร์ต่างๆ เช่น Cruise Control ปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยอยู่ในเลนและเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ถูกติดตั้งอย่างลงตัวโครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมถุงลมและระบบควบคุมเสถียรภาพ ช่วยปกป้องผู้ขับและผู้โดยสาร Audi มุ่งมั่นให้รถทั้งแรงและปลอดภัย แม้รถสปอร์ตจะไม่เน้นประหยัดน้ำมัน แต่ Audi มีเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่นระบบ Start Stop วัสดุน้ำหนักเบาและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ช่วยให้รถสมดุลทั้งความสนุกและการใช้งานจริง การดูแลและความน่าเชื่อถือก็สำคัญ Audi มีบริการรับประกันและเซอร์วิสครบครัน ทำให้เจ้าของรถมั่นใจในการใช้งาน ตัวเลือกปรับแต่ง Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก มีหลากหลายผู้ซื้อสามารถเลือกล้อสีและดีไซน์ต่างๆ สีคาลิเปอร์เบรกภายในและวัสดุหุ้มเบาะพรีเมียมรุ่นพิเศษ มีฟีเจอร์เฉพาะเช่นสีตัวถังพิเศษระบบเสียงคุณภาพสูง และจำนวนผลิตจำกัดทำให้ อาร์ แปด แต่ละคันมีเอกลักษณ์ Audi ยังมีอัปเกรดสมรรถนะเช่นเบรกคาร์บอนเซรามิกท่อไอเสียสปอร์ตและชิ้นส่วนน้ำหนักเบาช่วยให้เจ้าของปรับแต่งรถตามสไตล์การขับของตัวเอง การขับ Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นประสบการณ์ที่รวมเสียงความเร็วและความรู้สึกเครื่องยนต์ วี สิบ ให้เสียงเครื่องยนต์ทรงพลังที่เปลี่ยนไปตามรอบ ความแม่นยำของพวงมาลัยและความคล่องตัวของช่วงล่างทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับถนน รถควบคุมง่ายและสนุกทั้งบนทางเมืองทางด่วนและทางคดเคี้ยว อาร์ แปด ให้สมรรถนะและความตื่นเต้นไม่เหมือนใคร Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมและการออกแบบที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะ ความหรูหราและสไตล์ในคันเดียวด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวเครื่องยนต์ทรงพลังห้องโดยสารเทคโนโลยีสูงและตัวเลือกปรับแต่งมากมาย อาร์ แปด ยังคงเป็นมาตรฐานในกลุ่มรถซูเปอร์คาร์ Audi รักษามรดกของ อาร์ แปด พร้อมปรับปรุงให้ทันสมัยในตลาดปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม New Car Review หากคุณชอบรีวิว Audi R แปด ปี สองพันยี่สิบหก และอยากติดตามรีวิวรถใหม่ใหม่สเปคและฟีเจอร์ล่าสุดอย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดแจ้งเตือน เรานำเสนอข้อมูลครบถ้วนเพื่อให้คุณตัดสินใจเรื่องรถได้อย่างสนุกและมั่นใจ ติดตามเราเพื่อรีวิวรถใหม่และฟีเจอร์เจ๋งๆเพิ่มเติมได้เลย